สวัสดีค่ะอาเจ๊เข้ามา นี่เฮ้
หนูแฮมสเตอร์ค่ะ
หน่วยแฮมสเตอร์ค่ะอ่ะนะเทตัวนี้ด้วย
ตัวนี้ตัวเมีย
ค่ะโอเคค่ะก็แนะนำชื่อแต่ละตัวกันเลยอ่ะตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อครีมครับผม
ตัวนี้ชื่อครีมค่ะคือสองตัวนี้มันดูคล้ายกันมากแต่ว่าที่จริงอ่ะมันไม่เหมือนกันตรงข้างหลังนี่ทุกคนสังเกตดีๆนะคะ ก็คืออ่ะช่วยเล่าประวัติว่าทำไมมันถึงชื่อครีมเลยค่ะ
ตอนนั้นกินเค้กอยู่ ค่ะ แล้วมันมีครีมหกใส่จาน แล้วมันก็ดันวิ่งเข้ากองครีมที่มันหก มันก็เลยได้ชื่อว่าครีม
ได้ชื่อว่าครีม ส่วนตัวนี้ส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะตัวเนี้ยมันยังไม่มีชื่ออ่ะทุกคนช่วยคิดหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวหนูจะลงIGด้วยกับพร้อมกับของจ๋าเลย นะคะเฮ้ อ่ะ ต่อไปตัวนี้มันชื่อช็อกโก้ค่ะเพราะว่ามันเป็นสีน้ำตาลมันน่ารักมากเลยค่ะ สงสัยมัน น่าจะไม่ชินมั้ง <laughs> อ่ะต่อค่ะ
ตัวนี้
ต้องทีดี อ่ะตอนนี้มันเป็นตัวเมียค่ะเมื่อก่อนมันอ้วนมากแต่ตอนนี้มันผอมลงแล้วอะ
มันแก่แล้ว
ใช่มันน่าจะแก่นี่น่ารักไหมคะ
ตัวนี้แก่สุดเลย
ตัวนี้แก่สุดค่ะเฮ้ตัวนี้ชื่อตัวนี้เป็นตัวเมียค่ะตัวนี้ก็
ชื่ออีอ้วน
มันไม่ได้ชื่ออีอ้วนมันไม่อ้วนแล้วอะทุกคน มันชื่ออะไรอะ
นั่นสิชื่ออะไรอ่ะ
ตัวนี้ก็ไม่มีชื่อเหมือนกันค่ะตัวนี้เป็นตัวเมียก็ไม่มีชื่อเหมือนกันค่ะอ่ะ โอเคค่ะ จบการนำเสนอแฮมสเตอร์ของซัทจังค่ะเย้ บายบาย บายบาย
บ๊ายบา
โอ้คุณแย่งซีน
ย บ๊ายบาย ตัวสองตัว
โอ้แฮมสเตอร์แย่งซีนนะ
บ๊ายบาย
แฮมสเตอร์แย่งซีน อ่ะ เฮ้
จับเล็บบ๊ายบาย
ไป
บ๊ายบาย